มันต่างห่างกันราวฟ้าและดิน รักก็จากไปลิ้นกับรักที่มาจากใจ โอ้140ดวงตาสวรรค์ ใช่สินะก็เราใช่เนื้อคู่กัน จึงได้มีอันทำให้ฝันแปรไป แล้วก็ต้องสร้างตัวให้เสียเยื่อใย หากพี่รู้เธอเนื้อคู่ใคร จะเปลี่ยนใจเลิกไปไถนา ยังฉันยังไม่ตาย ยังไงใจสบายและเต็มดาเต็มหน้าเอาเมื่อกี้เจ้าหงเขียนอะไรไว้อะ หน้าปกอะ คนไขลานหัวใจครบ20ลงเลยเด้อ ยังเพิ่ง15หัวใจอยู่ทุกเวลาไม่อยู่เป็นตุ๊กตา ให้สมน้ำหน้าอีกนาน ปล่อยฉันเก็บความสงสารคืนไป แต่ถ้าจะให้ฝากไว้กับความสงสาร ไว้วันหนึ่งนี่ไงนุ้ย ดอกไม้ดิ เดี๋ยวจะพาไปดู อุ้ย ขาเหน็บเลยฮะนั่งนาน
เทศบาลจะสามารถให้บริการดูแลและแก้ไขปัญหาให้ท่านได้อย่างรวดเร็ว
หอมไหม
เทศบาลนครสมุทรปราการขอประชาสัมพันธ์
เนี่ย เวียนหัวหน่อยดิเฮียเอาไม้มาไว้ตรงนี้เขาให้มา เอายืนเคารพธงชาติยืนตัวตรง ตรงทุกอย่างเลยเด้อ เนี่ย โอ้ย ยืนตัวตรงดิ
ธงชาติ
หอมหอมน้อง
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงภูมิใจ
ดอกแก้ว
ตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
มันเป็นพวงๆเนี่ยสวย นกก็ยังร้องด้วยอะ ไก่ก็โดนเขมือบไปละ ตัวเงินตัวทอง อุ้ยพวงนี้สวยเลย พวงนี้สวย พวงนี้ สวยไหม โถสวย จะมาคี ไทยที่รักสงบ นี่ต้นมะม่วง นี่ต้นนี้ เนี่ยเขาให้ไม้มาไงเนี่ย ไม้เพียบ ไม้ทำบ้าน นี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ดิ เต็มเลยดิ มันคือเห็ดอะไร เห็ดกินไม่ได้ เห็ดนี่กินแล้วตาย นี่ต้นอะไรไม่รู้อะ เป็นหัวหน่อยนะ เอาห่วงอะไรถึงใครคนหนึ่ง เคยรัก นี่อยู่ใต้ต้นนี้เนอะ เคยรักกันตาตึง ประหนึ่งดังดวงชีวา จากไกล ไปลับเจ้าไม่กลับมา กี่ปีที่เธอหนีหน้า ไม่กลับมา